อืม
ให้ตังค์อีกร้อยหนึ่ง
ให้ตังค์อีกร้อยหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เรียนบ้านโรงเรียนบ้านกองแหค่ะ
บ้านกองแหอยู่ปออะไรเอ่ย
ป .4 ค่ะ
อยู่ปสี่ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพรธิดาน้ำทิพย์ค่ะ
เด็กหญิงพรธิดาน้ำทิพย์
ค่ะ
วันนี้เฮียเดมีของมาฝาก มีขนมมาฝากใช่ไหม
ครับมีมี
เอออย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยว
ค่ะ
เฮียเดเอาขนมมาแจก
จ้าเดี๋ยวหนูมาแจก
เออ เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพรธิดาน้ำทิพย์ค่ะ
เด็กหญิงพรธิดาน้ำทิพย์อืมเดี๋ยวรอสักครู่ ต้มน้ำร้อนเหรอครับ
ค่ะ
ทำต้มต้มทำอะไรฮะ
ต้มเอาไว้อาบน้ำค่ะ
อ๋อเหรอไม่มีน้ำอุ่นเหรอ
ไม่มีค่ะ
อากาศหนาวไหมที่นี่
หนาวค่ะ
หนาวเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เอออากาศเย็นจริงๆครับนี่ฮะ อยู่กับยายสองคนเหรอ
ค่ะ อยู่กับทวดแล้วก็
อ๋อนี่คือทวด
ค่ะ เดี๋ยวยาย
แล้วพ่อกับแม่หนูไปไหนล่ะ
พ่อกับแม่หนูเลิกกันแล้วค่ะ
อ๋อเลิกกัน
แม่หนูอยู่กรุงเทพพ่อหนูอยู่ลำพูนค่ะ
อ๋อ ก็เลยอยู่กับทวด
ค่ะ แล้วก็ยายกับตาค่ะ
กับยายกับตา
ค่ะ
เอาทำไมถึงมาอยู่ที่วัดล่ะ
อืมเขารับจ้างคนมาหา หาคนทำงานที่นี่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยมารับจ้างทำงานที่นี่
ค่ะ
ที่วัดนี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวเอาขนมมาให้ อยู่กับยายครับ คุณยายมารับจ้างทำงานอยู่ที่นี่เนาะ
นั่งไหมคะ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
เราเพิ่งไปแจกของวันเด็กมา ที่นู่นที่แม่ฮ่องสอนนนอำเภอศพเมย ไปแจกของชาวดอยเหมือนกัน วันเด็กอ่านี่ไง นี่ไงเฮียเด เอาขนมมาให้น้อง ชื่อน้องชื่อน้องหมวยนะ
น้องหมวย
น้องหมวย
อืม
อยู่กับยายสองคนพ่อแม่เลิกกัน
จ้า โอ้
นี่ฮะอ่ะ
จ้า
สุขสันต์วันเด็กนะ
อ่า
ค่ะ
วันวันเด็กปีนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
ที่โรงเรียนเขาจัดงานอะไรบ้าง
อืม เขาแจกขนมแล้วก็มีคนใจดี ถ้าคนที่ไม่ได้เงินทุนเขาก็แจกค่ะ
เออใช่
เหรอ แล้วปีนี้น้องหมวยได้อะไร
ได้ขนมแล้วก็เงินทุนค่ะ
ลงทุนได้กี่บาท
อ๋อ
หนึ่งพันค่ะ
โอ
โอ้เยี่ยมมากเล้
ดีจังเลยตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ย
ค่ะ
อ่า
อืม
โอเค
เดี๋ยวไปเอามาอีก
ฮะ เอาอีกเหรอ
เออ ไปเอาดูรถคันนู้นก่อน สัมภาษณ์น้องไว้ก่อน
เอาให้อีกแล้วเฮียเฮียเดให้อีก เอาแล้วครับ เอาแล้วฮะ เอาน้องหมวยดีใจใหญ่เลยนี่ได้ขนมกองใหญ่หนึ่งกล่องแล้วบอกว่าจะเอามาอีก เอาแล้วฮะ
มาแล้ว
อืมโอ้ขนมอะไรเนี่ย โอ้คุกกี้ มาเชลคุกกี้ โอ้โห นะฮะ นี่ ให้กินกับยายสองคนเลย
ค่ะ
นะฮะ
มี
ที่นี่ยุงเยอะไหมกลางคืน
อืมไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ บางครั้งก็ยุงก็เอ่อยุงเขาไม่กลัวไฟค่ะวิ่งลอดไฟเลย
เหรอ อ๋อเหรอ อืม ยุงไม่กลัวไฟ สุดยอดเลย แล้วเวลาไปโรงเรียนไปยังไงเนี่ย
อืม ยายจะไปส่งค่ะ
ขี่จักรยานไปส่ง
อืม รถค่ะ มอเตอร์ไซค์
เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งจากนี้ไปโรงเรียนไกลไหม
อืม เขาไปส่ง ยายไปส่งในหมู่บ้านรถรับส่งเขาจะมาค่ะ
อ๋อ แค่เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะมีรถรับส่งนักเรียน
ค่ะ
แล้วเวลาเลิกเรียนแล้วก็ยายก็จะไปรับ
ค่ะ
ตรงที่รถรับส่งใช่ไหม
อืม บางครั้งยายก็ไม่ไปรับค่ะ
เหรอ เราเดินมาเหรอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วไกลไหมจากนี้มานี่
ไกลอยู่ค่ะ
อืม
นี่มานา
ฮะ โอ้
ชอบไหมลูก
โอ้โหจุกๆเลยทีนี้
หันหน้าหาน้อง
โอ้โห
หันหน้าหาน้อง
ห่อใหญ่เลยสองห่อสามห่อ
ชอบไหมลูก
โอ้โห
ให้กินให้กินให้อิ่มเลย
เออเอาจุกๆเลย
ชอบเลยจ้า
อ่ะสุขสันต์วันเด็กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน
เออ
ถ่ายรูปไปก่อน
เออ
เออวันนี้
พี่ตัวมีตังค์ร้อยนะยืมก่อน
ฮะ
ยืมพี่จะได้ได้บุญด้วย
โอเค
อืม
ให้ตังค์อีกร้อยหนึ่ง
ให้ตังค์อีกร้อยหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
เอาตังค์มาก่อนตังค์มาก่อน
นะ
เออ ยืมก่อนยืมก่อน อ่าถ่ายอีกถ่ายอีก
อ่ะให้ตังค์
เอาตังค์อีกร้อยหนึ่งไปกินขนมนะลูก
ไว้กินนมนะ อ่ะหนึ่งสอง
เออ เออ
สอง
โอเคจ้าตั้งใจเรียนนะจ้า
โอเค เอาไว้ไปโรงเรียน
จ้า จ้า เออ ดีเลย
คุณยายดีใจไหม
คุณยายพูดไทยไม่ได้
โอ้
พูดไทยพูดไทยไม่ได้
อ๋อพูดไทยไม่ได้ เออโอเค
จ้า ดีลูกตั้งใจเรียนนะลูก
อ่ะโอเคต้มน้ำอาบ
จ้าอ่ะ ไปเลยจ้ะเอาต้มน้ำจ้ะ
อ่ะตามสบายครับ
ดีมาก
อ่ะน้องหมวยอยู่กับยายครับพ่อกับแม่แยกทางกันแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพเนาะ
คลิปนี้แสนวิว
อ้าวก็เป็นกำลังใจให้ วันนี้เฮียเดย์สุดยอดเลยอะ
อืม ครับ นั่งผิงไฟในก่อไฟครับ
วันนี้ยังไง วันนี้ยังไงคิดยังไงถึง
ครับ
พอรู้ว่าเป็นเด็กมีเด็กอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ทำไม
หงายท้อง
เอาคนไป
เก้าอี้หงายท้อง
โอ้ยโอ้ย
ก็มาเห็นน้องเขา
โอ้จุกเลย
อยู่คนเดียวจุกเลย
โอ้โหโตะ
มา เก้าอี้หงายท้อง
เออ
อ๋อ
นะฮะ
เห็นน้องเขาอยู่คนเดียว อยู่กับยาย
โอ้ เออ
ก็เลยไปเอาขนมในรถมาให้ ให้ตังค์ไปร้อยหนึ่ง
ครับ อืม เอาไว้กินเนาะ
จ้าน้องเขาก็ดีใจได้ตั้งใจเรียน
อืม เป็นกำลังใจให้น้องเขา
จ้า พอแล้วพี่ผมน้ำตาจะไหล ซึ้ง
เออ ดูดิกลางป่ากลางเขา
อืม เนี่ยบุกมาเลยมีอยู่หลังเดียวเลยเนี่ย
เออ
เราเข้ามาต้องประมาณร้อยกว่ากิโลนะ
อาศัยข้าววัดกินนะ
เออเพราะไงใช่ มีอยู่หลังเดียว
อาศัยข้าววัดกิน
แล้วก็เลยให้ โอเค
แล้วก็อยู่ตรงนี้อากาศหนาวมาก
ใช่ อ่าสิบสองสิบสามองศาสองสิบสามองศา
เออ เออ
มีของไหม มีน้อง
อ่าครับ
พอพอเดี๋ยวผม พอวางพอวางได้แล้ว
ยังไงห้องน้ำอยู่นี่
จะร้องไห้
ลูกแบงค์
โอเค
พอ
ดูร้านหน่อยลูกแบงค์ลูกแบงค์อัดไปยังว่าหล่อพระอะไร
ฮะ ยังนะมีเวลาไปอัดต่อพระเดี๋ยวเขาจะโปรโมทวันที่เก้าไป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 
ไม่แล้วผมถ้า กันไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมลูกอืมหนูก็อยู่ดูแลยายทวดไป
ค่ะ
ตั้งใจเรียนลูก
ค่ะ
จะได้เลี้ยงทวด
ตกนะเสานะ
หนูเรียนอยู่ปไหนแล้วลูก
ปสี่แล้วค่ะ
ปสี่แล้วอืมแล้วก็จบแล้วลูก
จบแล้วไปต่อที่ไหนถ้าจบป .6 ก็ไปต่อที่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
จะเรียนต่อไหมเรียนต่อม .6 ไหม
น่าจะเรียน
น่าจะเรียนต่อ
น่าจะเรียน
วิ่งมันก็ตามมาสิ
ได้หนูเรียนหนูได้เสียเงินไหมลูก
อืมไม่เสียค่ะ ได้เสียแค่ค่ารถรับส่งค่ะ
อืม ลูกก็คิดว่าอยากอยากเรียนจบถึงชั้นไหน
อืมมสามค่ะ
มสามแล้วแล้วหนูหนูหนูจบมสามแล้วหนูจะไปทำงานที่ไหนลูก
อืมทำงานร้านอาหาร
ทำงานร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรประมาณนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมก็ดีนะความความคิดความของตัวเล็กเขา
ดูแลทวด
ดูแลทวด แต่ก็
ทวดนี่ก็คือเป็นเป็นแม่ของอ่า เป็นแม่ของยาย
ใช่
แล้วก็ยาย อ๋อ อีกทอดหนึ่ง
ใช่ อันนี้ อันนี้ยายทวดที่ที่ตามที่เด็กเขาบอก
ยายทวด อ๋อ ก็หมายความว่า
ตา
แล้วแล้วยายหนูไปไหนยยายหนูไปไหน
ตา นี่นี่
ยายไปสวนค่ะ ยายยัง
อ๋อ ยายไปสวน
อ๋อ ไปสวน
เราจะลุ้นให้ถึง
ตา ตาทวดก็ไม่ไม่อยู่แล้วเสียแล้ว
อืม
พ่อแม่ก็เลิกกัน
หมดเหมือนกันเขาก็รู้คนมาพร้อมกัน
จบมสามก็หาทำงานแล้วลูก ถ้าอยากเรียนต่ออีกหนูก็หาเงินเรียนเอง ดีแล้วลูก คิดอย่างนี้ดีแล้ว
ค่ะ
ก็คิดดีแล้ว จบ จบมจะจบปหกจะจบมสามถ้าหนูขยันหนูอะไรไม่เลือกงานหนูก็มีเงินหนูทำงานเองหนูก็ค่อยไปหาเงินเรียนเอง
นี่ฮะความเป็นอยู่
ทุกวันนี้ลูกนั่นแหละ มันจะไม่ได้ลำบากครอบครัวหนูเป็นคนที่คิดดีมากลูก
แล้วเราก็ไม่เห็นปั๊มแก๊สเลยนะ
เพราะว่าด้วยตาก็ไม่มีพ่อแม่เขาก็ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ดีแล้วลูกวิ่งเล่นเนี่ย
โอ้ยล้มแล้ว
เออเออ
บอกว่าอย่าวิ่งไง วิ่งมันก็ตามดิ นั่งเฉย
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายข้างหน้าแล้วใช่ไหม
ยังฮะยัง